อาบดิ่งเว้า
แม่มุดแม่เด้อมาไหน
บดิ่งเว้าอุทัยเอามาคลิปเก้เก้ ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นี่ก็จะพา มาชมน้องตูนน้องมากิน งานวันเกิดแม่แม่ เอฟ ซี
แม่อิสรี
คุณแม่อิสรี หมอปลางามกิติโชค จ้ะ ค่ะทักทายทักทายตูนหัวกำลังซนมากๆเลยนะคะ แหมงานงานนานๆได้ออกงานก็ซนนะคะซน
เจอเจอเจอเฉียดเฉียดเฉียด
เย่เย่ เย่ เย่เย่เย่ เฮ้เฮ้มิเบก ต้องต้องต้อง ต้อง
หายแม่มาอะไร
โอเค ตัวไอ้กระเตอ นี
น่าน่าน่าเสาไฟฟ้า
่ น้องสงกรานต์ เดี๋ยวเดี๋ยว ชมนะคะชมนะคะชมภาพนะคะแม่ควานก็พูดไม่ค่อยจะเก่งนะคะ โอ้ แล้วเฮ้ยไอ้จ้อย คือไปยักคุยบ่อยจอดอันนี้ฮะ
เอาใครรอประกันไหนมาดูสิหันหน้ามานี่สิ
อืม <laughs> ตุนหัวหูกลางแล้วตุนหัวหูกลางแล้ว เออ
ทำมันนี้
ทักทายทักทาย
ไอ้คนนี้ไอ้เจ้า
นะ น่ะ
เรื่องมันเกิดที่เขาจะพูด
นาตริงวันเกิด
ที่ทำพูดออก แน่แน่ในป้ายนะ
บอก นี่นะคะ เป็น ของวันเกิดนะคะ
ตุนหัว
งามสิทธิโชคพ่อสิริพงษ์แม่ อิสรีงามสิทธิโชคนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ อันดากมาเลยเด้อซากุระบัดนี้ โอเคนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่องซากุระ family ดู ซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ